เราทำธุรกิจไม่ใช่มูลนิธิต้องกำไร ถ้าเราอยู่ไม่ได้ พ่อแม่อยู่ไม่ได้ลูกก็ตายหมด ไม่ต้องรอให้มีเงินทุนก็ได้ มีเท่าไหร่ก็เริ่มได้ ไม่มีก็เริ่มได้ ในสงครามที่เราจะไปสู้เราต้องชนะ สงครามไหนแพ้เราก็ไม่ต้องสู้ อันไหนที่เราไม่ถนัดก็ไม่ทำ ทำไมเราต้องเลือกเป็นบทคนร้ายอ่ะ เราก็เลือกบทคนดีได้ คือแม็กเชื่อในกฎแห่งกรรมนะ ขโมยของไปขาย โกงเงิน เอาเข้าห้องประชุม แล้วก็ล็อกห้องไว้เลย แล้วก็เรียกตำรวจมา ปกติเราขายต่างประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แค่ไต้หวันประเทศเดียวก็ สี่ร้อย ล้านแล้วครับ แต่ว่าของเราเราทำตลาดต่างประเทศกันมาเยอะแล้วไงฮะ รู้ว่ามันมีตลาดที่ไหนบ้าง แล้วก็มาเจอที่เนี่ยมีบ๊วยเยอะมาก แล้วก็รู้สึกแบบเจอขุมทรัพย์นะ ในเมืองไทยอ่ะ ต่อไปแม็กก็อยากเชิญชวนนะ คือกินบ๊วยคืนชีพแล้วก็มาดูด้วยว่ามันมีจริงๆแบบนี้ แล้วก็สวยมาก
ที่นี่เป็นที่ที่ปลูกบ๊วยได้ดีที่สุด และก็เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
หลักพันตันนะครับ เป็นล้านโลเลยต่อปี
คือของเราเองประมาณ สองร้อย ไร่ ของชาวบ้านลูกไร่อยู่เป็นเป็นพันไร่เหมือนกัน
เห็นบ๊วยราคาจาก ห้า บาทในเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะวันนี้ตกกิโลกรัมหนึ่ง ยี่สิบ กว่าบาทเงี้ยไม่คิดไม่ฝันนะ
เพชรอยู่ในโคลนก็คือเพชร มันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้